ถ้าฉันกินอะไรเข้าไป สไตล์ของฉันจะเปลี่ยนไปตามของที่กิน นิว แกว่าเนทจะชอบฉันไหม
ชอบอยู่แล้วแหละ สาวเผ็ดร้อนขนาดนี้ใครจะไม่ชอบบ้างล่ะ แต่ฉันว่านะ แกแต่งตัวยังไงอ่ะก็ดูดีหมดแหละ
เฮ้ยเนทดูวานิลาดิ โคตรเด็ดเลยว่ะ
ก็ดูแซ่บอยู่หรอก แต่ว่า ฉันชอบผู้หญิงหวานๆมากกว่า
เฮ้ยเนทแกดูวานิลาดิ แต่งตัวสหวานเลยอ่ะ แกชอบไม่ใช่หรอ ผู้หญิงหวานๆอ่ะ
สาวหวานมันตกเทแล้วอ่ะ ฉันชอบผู้หญิงคูลๆมากกว่า
ผู้หญิงคูลๆงั้นเหรอ ได้
เฮ้ยวานิลา แต่งตัวโคตรเท่เลยว่ะ
วานิลา เย็นนี้เธอว่างไหมอ่ะ ฉันอยากชวนเธอไปกินข้าว
จัดไปฮาฟู
โคตรคูลอ่ะ
หลังจากนั้นฉันก็กินของเย็นๆทุกวันเพื่อให้เป็นผู้หญิงคูลๆแต่ช่วงนี้อากาศหนาวขึ้นทุกวันสาวคูลๆอย่างฉันก็มีหนาวบ้างล่ะ
วานิลา อากาศหนาวขนาดนี้ ทำไมยังกินไอติมอยู่อีกเนี่ย ไม่หนาวหรือไง
ใส่เสื้อผ้าอุ่นๆมันไม่คูลเนทเขาไม่ชอบ
เน่วานิลา ฉันถามจริงๆเถอะ เธอทำแบบนี้มีความสุขจริงๆงั้นเหรอ
แน่นอนสิ ก็ฉันชอบคนนี้
แต่ฉันว่าช่วงเนี้ยความสูงเธออะนับวันยิ่งน้อยลงนะ
เธอรู้ได้ไง อย่ามาทำเป็นรู้ดีหน่อยเลย
รู้สิ เพราะฉันเนี่ยมีพลังวิเศษ สามารถมองเห็นตัวเลขความสุขบนหัวของทุกคนได้ แล้วตั้งแต่เธอคบกับเน็ตเนี่ย ความสูงเธออะนับวันก็ยิ่งน้อยลงน้อยลง
เธอกินอะไรของเธอเนี่ย เดี๋ยวก็อ้วนหรอก ฉันไม่ชอบผู้หญิงอ้วน มันไม่คูล เธอกินนี่แทนสิ เธอจะได้ดูคูลมากขึ้นกว่านี้ไง นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย มันไม่คูลเลยสักนิดเอาออกเลยนะ
เนทพยายามเปลี่ยนฉันให้เป็นแบบที่เขาชอบ จนฉันเกือบหลงลืมตัวตนของตัวเองไปแล้ว นมอุ่นที่สั่งมาแล้วค่ะ นมอุ่นเหรอคะ ฉันไม่ได้สั่งนะคะ
ฉันสั่งเองแหละ อากาศหนาวขนาดนี้ กินอะไรอุ่นร่างกายหน่อยสิ
นิว แกว่าเนทจะชอบฉันไหม
ชอบอยู่แล้วแหละ สาวเผ็ดร้อนขนาดนี้ ใครจะไม่ชอบบ้างล่ะ
ดีจังเลยนะที่มีเธอคอยอยู่ข้างๆฉัน ทั้งเป็นห่วงฉัน ไม่สนว่าฉันจะเป็นแบบไหน ถึงแม้ว่าฉันจะไม่คูลเธอก็ยังอยู่ข้างฉัน
วานิลา ผมซื้อน้ำหวานใส่น้ำแข็งมาให้ คุณกินให้หมดเลยนะ คุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่คูลที่สุดเลย
คุณไม่ได้ชอบฉันหรอก คุณก็แค่ชอบผู้หญิงคูลๆไปหาผู้หญิงคูลคนอื่นซะ
นี่แกพูดอะไรของแก นี่แกกล้าไล่ฉันเหรอ
ก็เออนะสิ คิดว่าโลกหมุนรอบตัวเองแล้วไงที่เอาแต่ชี้นิ้วสั่งคนอื่นต้องทำแบบนี้แบบนี้อ่ะ
นี่แก
เฮ้ย ผู้หญิงเขาไล่ขนาดเนี้ย ยังไม่ไปอีก
โถ่เอ้ย
สุดยอดไปเลยแก แบบเนี้ยแกโคตรจะคูลเลยอะ
คนที่รักคุณไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงเขาก็รักคุณ จงเป็นตัวของตัวเอง